เจาะไปสิพี่พรพี่พรช่วยหน่อยพี่พรอุ้ย ก็สวัสดีครับเพื่อนๆฮะเจอกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่เจอกันนานเลยนะฮะเพื่อนๆหายไปนานมากนะฮะเพราะว่าติดภารกิจจริงๆนะฮะ แย่เลยฮะแต่ตอนนี้ผมก็กลับมาได้นะฮะเกือบหลับแต่กลับมาได้นะฮะเริ่มฟื้นนะฮะเพื่อนๆนะฮะ หลังจากล้มละลายไปพักใหญ่ๆนะแต่ความจริงแล้วผมฟื้นมาสักพักแล้วแต่ไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆนะ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ไม้กากแต่อยากเบิ้ลนะฮะเพื่อนๆก็คือ เอาไม้ที่แบบ มันไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีพลังไม่มีอะไรเลยคือว่ามันจะยากแล้วผมจะเบิ้ลไง คือมันจะยากตรงที่ว่าเส้น guideline มันสั้นมากแล้วความแรงของไม้เนี่ยเรากะยากนะก็เดี๋ยวมาลองดูว่า มันจะ ผ่านพ้นไปได้ดีหรือไม่นะฮะพี่พรฮะ ตอนนี้ก็ต้องเล่นข่าวพี่พรเลยนะ <laughs> พี่พร แบบว่า ยังเจ๋งอ่ะ กิ๊กเพียบเลย <laughs> ก็เขาได้เปิดนะฮะพี่พรฮะไม่ใช่เขาได้เปิดนะฮะเพื่อนๆอ้าวขาวเปลี่ยนนะจ๊ะ นะจ๊ะแม่จ๋าขาวเปลี่ยนนะจ๊ะแม่จ๋า เดี๋ยวเราต้องเลือกแบบ เตะให้มันกระจายกระจายหน่อยนะฮะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวมาลองดูว่าเบิ้ลว่ามันจะไหวไหมอ่ะไหวเปล่าอ่ะเป็นไงไม้โคตรแรงอ่ะเดี๋ยว ก็ห่างหายไปนานแล้วเพื่อนๆนะยังไงกลับมาดูผมหน่อยนะฮะไม่ใช่หายกันไปเลยนะฮะเหมือนผม <laughs> ช่วยๆนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อนๆนะ ขอสักห้าไลค์สิบไลค์ก็ยังดีนะไม่เอามากนะเพื่อนนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะนิดหน่อยก็ยังดีนะคนละ ขอเอา ขอขอสักสิบไลค์พอ ไม่ขออะไรมากนะฮะเพื่อนๆเจาะไปดีเห็นป่ะ ไม่รู้แล้วเจาะได้เจาะอ่ะ ผมหายไปนานแต่ผมก็ยังเล่นอยู่เรื่อยๆนะฮะเพื่อสร้างเนื้อสร้างตัวนะฮะหลังจากล้มละลายจุก ระเบิดซุ้มไปทีว่ะ เอาไง เป็นไงเพื่อนๆสังเกตไหมเส้น guideline มันจะสั้นมากแต่ไอ้ลูกเนี้ยมันไม่ยากหรอกแต่เวลาเราขึ้นชิ่งอะ แล้วลูกมันอยู่ไกลชิ่งเนี่ยมันจะ เราจะกะยากนะ จะกะยากมาก แล้วก็เรื่องแจกชิปนะเพื่อนแจกไม่ได้จริงๆนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวผมเบิ้ลดำก่อนผมเบิ้ลดำก่อน เนี่ยนะเพื่อนเส้น guideline มันสั้นมากนะผมต้องกะดีๆนะ ว่ามันจะ ไหวเจาะ เลาะหน่อยเลาะหน่อยพี่พรโอ้ย เจาะไปสิ โอ้ยดีนะพี่พรช่วยเลาะชิ่ง ก็คือเพื่อนๆนะถ้าเราเซตขาวกับลูกนั่นน่ะ ลูกที่ลูกดำอ่ะให้มันใกล้ชิ่งอ่ะมันจะง่ายไงแต่เมื่อกี้ลูกดำมันไกลชิ่งแบบ มันเลยยากหน่อยมันกะยากนะเพื่อนมันขึ้นอยู่จังหวะด้วยนะฮะเราจะเซตได้ตามที่ใจเรา ต้องการหรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่มันก็ยากอยู่นะฮะว่าเราจะ ตั้งดำตรงนี้ตั้งขาวตรงนี้ตามใจเรานะมันได้ไงเราก็ต้องเอาอย่างนั้นไปก่อนนะ เดี๋ยวผมมาเล่น สิบห้า เอ็ม ดีกว่านะเพื่อนนะอีกสักเกมหนึ่งนะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นไปนะฮะ ก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะเพื่อน ก็วันนี้เราก็ถือว่ามาปัดฝุ่นแล้วกันนะฮะเพื่อนๆเอาแบบ ซอฟๆไปก่อนนะฮะ เออแต่เทคนิคผมก็คือเป็นอย่างนี้นะฮะจะสมมติแบบเล่น ยี่สิบห้า เอ็ม ใช่ไหมถ้าได้ปุ๊บเนี่ยแล้วผมก็จะลดมาเล่น สิบห้า เอ็ม สิบ เอ็ม คือผมจะไม่เล่น ยี่สิบห้า เอ็ม ต่ออีกเกมนะ คือถ้าเราแพ้เท่ากับเราเท่าทุนไง แต่ถ้าเรามาเล่น สิบห้า เอ็ม เนี่ยถ้าเราแพ้เนี่ยเรายังเหลือกำไรถูกต้องไหมฮะ นั่นแหละผมเล่นอย่างเงี้ยครับถึงแบบ ฟื้นตัวเร็วนะฮะ หลังจากที่แล้วล้มละลายนะผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม มันเล่นงานผมหรือว่าคนที่ผมแจกชิปเนี่ย มาล่อซื้อผมหรือเปล่าแล้วกดรายงานผมหรือเปล่านะฮะเพราะว่า ผมสังเกตว่าตอนหลังเนี่ยมันแบบ พอผมแจกปุ๊บผมโดนแจกปุ๊บโดนเลยอ่ะ คือมันแจกไม่ได้จริงๆอ่ะตอนนี้แจกไม่ได้เลยเพราะว่าผมไม่รู้ว่า จี เอ็ม มันเห็นผมหรือว่าคนที่มา ขอผมเนี่ยล่อซื้อผมหรือเปล่าให้ผมเกมหรือเปล่านะฮะ อันนี้ข้อสันนิษฐานนะฮะเพื่อนๆ จริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวรู้เลยเห็นว่าเพื่อน guideline มันจะสั้นนะฮะเพื่อนนะ และการสกรูการอะไรมันจะกะยากนะเพราะเราจะไม่คุ้นไม้ผมไม่คุ้นไม้ที่ผมใช้ประจำนะ แต่ก็ต้องลองดูเนี่ยไม่เคยรักใครแล้วติ่มเหมือนเดิมเพื่อนเห็นไหม เจาะได้ต้องเจาะนะฮะ ใครไม่ถนัดเจาะให้จวบนะฮะเพื่อนนะ <laughs> ติ๋มไปทีถึงไม่ถึงไม่รู้อะถึงไม่ถึงไม่รู้อะแต่เรียกว่าติ๋มอะอะดูเอ้ย บุษบาเกิดมากับความสดใสนะเพื่อนนะ โลกของเธอนั้นมีดอกไม้เป็นหัวใจฮะ วันทั้งวันเธอไม่ร้อยมาลัยเล่นแต่สนุกฮะ ใครไม่ฮาผมฮาคนเดียวนะเพื่อนนะ ก็ไม่น่ามีปัญหานะเพื่อนๆน่าจะหวานเจี๊ยบนะฮะสำหรับวันนี้นะ ติ๋มไปทีเรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กชนแก้ววายไปที ก็ประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ลองมาเล่น ไม้กากดูนะฮะว่ามันขึ้นชิงได้ไหมมันขึ้นได้ แต่ถามว่ามัน มันยากตอนเส้น guideline มันสั้นทำให้เราเล็งยากนะฮะสำหรับผมนะสำหรับผมนะถ้าสำหรับคนเก่งๆก็อาจจะง่ายนะฮะแต่ผมแบบอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะแต่คือ เพื่อความบันเทิงนะผมทำคลิปเพื่อความบันเทิงนะว่าหวังหวังว่าเพื่อนๆน้องๆพี่ๆคงถูกใจนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ สักห้าไลค์สิบไลค์ก็ชื่นใจแล้วเพื่อนนะคลิปช่องผมเป็นช่องเล็กๆนะฮะคงจะไม่เหมือน ไม่เยอะเหมือนคนอื่นนะฮะ แต่เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ไหว้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ ตอนที่เบิ้ลดำเมื่อกี้นะเพราะถ้าเป็นไม้แรงๆนะถ้าผมเบิ้ลแรงเผลอไม่ลงเมื่อกี้ดีนะไม้ไม่แรงด้วยนะมันลูกมันเลย ไหลเลาะชิ่งไปนะฮะเพื่อน ก็หลังจากนี้ผมพยายามจะทำคลิปมาบ่อยๆนะฮะเพื่อนๆนะเพื่อนๆจะได้ดูกันนะฮะสำหรับคนที่ชื่นชอบ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็คือ ชอบเลยครับ <laughs> ก็โอเคเพื่อนๆครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ